สวัสดีค่ะ สาวสารคามเว้าสู่ฟังเด้อค่ะมื้อนี้เนาะค่ะสาวสารคาม กับพามา ลานอเนกประสงค์นะคะของหมู่บ้านนี่แหละค่ะ พอดีมื้อนี้มีนัดพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านนะคะตรวจคัดกรองเบาหวานค่ะโดยคุณหมอจากรพ.สต.เฮานี่แหละค่ะ เดี๋ยวคุณหมอก็ให้ความรู้เรื่องเบาหวานอีกเนาะค่ะ ค่ะซึ่งการตรวจคัดกรองเบาหวานเนาะค่ะก็ใช้เวลาบ่โดนปานใดเนาะค่ะ เฮาเองก็สิได้รู้ สุขภาพของตัวเองเนาะค่ะ ค่ะการคัดกรองก็สิเริ่มตั้งแต่ นี่แหละค่ะวัดชั่งน้ำหนัก วัดรอบเอว วัดความสูงเนาะค่ะ แล้วก็ วัดความดัน ค่ะ ก็คือว่าเป็นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะคะแล้วก็คุณหมอก็ เจาะเลือด ค่ะ เพื่อให้รู้ผลเลยค่ะว่า ผู้ใดนะคะ อยู่ระดับใด สิอยู่ในความเสี่ยง บ่หรือสุขภาพดีเนาะค่ะ ถ้าเกินกำหนด ก็ สิได้ รู้ ตัวเองแล้วก็สิได้ ระมัดระวังป้องกัน อาหารการกินเนาะค่ะนี่แหละค่ะก็เป็น สิ่งที่ดี มากๆเลยค่ะ เป็นโครงการเป็นนโยบายเนาะค่ะของทาง รัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่ห่วงใย สุขภาพของประชาชนทุกคนนะคะ เข้าถึง ทุกๆคนค่ะ
ต้องมาทำความเข้าใจกับโรคนี้กันเนาะค่ะโรคเบาหวานก็คือภาวะที่เขาเจาะน้ำตาลแล้วเจาะน้ำตาลในเลือดไหมค่ะเจาะเบิ่งระดับน้ำตาลในเลือดแล้วมันสูงกว่าปกติ นะคะสูงกว่าปกติปกติคือเท่าไหร่ ก่อนที่สิมาตรวจทุกท่านนี่อดข้าวอดน้ำไป
มาแล้ว
ต้องอดข้าวอดน้ำลูกอมเครื่องดื่มอดบ่ค่ะ อดอย่างหน่อย8 ชั่วโมงเด้ถึงบ่ แต่เมื่อคืนเนาะต้องอย่างหน่อย8 ชั่วโมงได้ค่ะถ้าอดหน่อยกว่านั้นคือผลตรวจมันสิยืนยันผลบ่ได้ หรือได้ก็บ่ 100% เนาะค่ะเพราะฉะนั้นต้องอด บ่กินหยังเลยนี่อย่างหน่อย8 ชั่วโมงพอมาตรวจแล้วผลปกติคือต้องอยู่ในระหว่าง70 ถึง 99เลยเข้าใจเลยบัด70 ถึง 99ถ้าต่ำกว่า70ขั้นอดเกินไปเอิ้นว่าอดอยากแล้วอาหารในเลือดในร่างกายสิบ่มีแล้วอันนี้สิเริ่มสั่นงอกๆแงกๆแล้วเด้อันนี้เกินไปนะคะ ถ้าเกิน99หมายถึงว่า100ขึ้น <coughs> มันสิแบ่งเป็น2กลุ่ม นะคะ2กลุ่มถ้าได้100ถึง 125 ประเทศไทยตอนนี้จัดให้ท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง ที่มีโอกาสเป็นโรคเบาหวานแล้ว เอิ้นว่าเสี่ยงแล้วเด้ ต้องมีการปรับพฤติกรรมต้องมีความรู้จังมื้อนี้นะหนูมาให้ความรู้ท่านต้องมีซะก่อน มีแล้วท่านตัดสินใจเอาว่าสิก้าวข้ามไปเป็นเบาหวานหรือสิถอยขึ้นมาเป็นคนปกติ แม่นบ่ค่ะ100 ถึง 125เรียกว่าเสี่ยงสูงนะคะ คราวนี้ถ้า126ขึ้นไป สิเชิญท่านไปตรวจซ้ำอีกเทื่อหนึ่งถ้าซ้ำอีกเทื่อหนึ่งยัง126ขึ้นไปท่านเป็นแล้วค่ะ ท่านควรสิรักษาถ้าบ่รักษามันมีผลเสียเดี๋ยวหนูสิบอก เนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้ระดับแล้วเนาะปกติรู้แล้ว เสี่ยงรู้แล้ว สงสัยป่วยรู้แล้ว เนาะค่ะเนาะคราวนี้ สาเหตุของโรคเบาหวานสาเหตุอันดับหนึ่งเลยคือมีพันธุกรรมด้วยค่ะเป็นปัจจัยที่เฮ็ดให้เฮาเป็น เช่นเกิดมาพ่อแม่เป็นเบาหวานเนี่ย นะคะอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยมันมีผลแน่นอนนะคะแต่ว่าสาเหตุที่สองที่ตอนนี้ คนทั่วโลกนี่ มักอยู่จุดนี้ล่ะ เฮ็ดให้เป็นเบาหวานย้อนสาเหตุที่สองล่ะคือปล่อยให้เจ้าของอ้วน จ้าอ้วนโดยเฉพาะอ้วนลงพุง เพราะว่าคนอ้วนลงพุงนี่ สิเฮ็ดให้ไขมันที่มีอยู่กระจายไปทั่วร่างกายกระจายไปทั่วพุงนี่มันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮาดื้อต่ออินซูลินที่ร่างกายผลิตออกมาเอง นะคะ เพราะฉะนั้น ผู้ใดอ้วนในนี่เสี่ยงแล้วล่ะเสี่ยงเป็นอันดับที่สองสาเหตุที่สามก็คือสาเหตุอื่นๆเช่นอายุหลายขึ้น มันเกิดความเสื่อมเอง เพราะว่าเบาหวานก็คือตับอ่อนมันสร้างอินซูลินได้น้อยลง หรือ ร่างกายเฮาดื้อต่ออินซูลินที่ร่างกายสร้างมา เพราะว่า มีการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างอินซูลินบ่อยเกินไปเช่นกินอีหยังที่หวานหวานบ่อยจำนวนหลาย กินข้าวจำนวนหลาย บางคนคิดว่ากินของหวานสิเป็นแต่ว่าหารู้ไหมว่าการกินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตหมายถึงข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันนี่ไหมค่ะเขาเอิ่นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่หลายเกินไปก็ส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นกัน นะคะ หรือว่าคนที่เป็นโรคความดันสูงเป็นโรคไขมันในเลือดสูงอยู่แล้วพวกนี้สิมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานเร็วกว่าคนอื่นอันนี้สาเหตุหลักๆสิมีอยู่3อย่างนะคะ สาเหตุแล้วอาการเป็นจังได อาการนะคะถ้าเป็นน้อยๆจัง120 30นี่อาจสิบ่ทันได้เห็นแต่ว่าถ้าประมาณ150 160ขึ้นสิเริ่มมีอาการเช่นเหี่ยวดูตอนกลางคืนค่ะ ครับคำว่าตอนกลางคืนนี่หมายถึงว่าช่วงที่เฮาเข้านอนแล้วปกติเฮานอนสมมุติว่า4 ทุ่มถึงตี 4ช่วงระยะที่เฮานอนนี่ ยังต้องได้ลุกขึ้นมาเหี่ยวเทื่อสองเทื่อนี่บ่ปกติแล้วเด้ค่ะ คือปกติเฮาสิเหี่ยวเสร็จสรรพแล้วก็เข้านอนแล้วก็ตื่นเทื่อเดียวมันเหี่ยวอีกอันนี้บ่เป็นหยัง อันนี้คือเอิ้นว่าเหี่ยวดูนะคะก็คือเหี่ยวระหว่างที่เฮาหลับไปแล้วได้ลุกขึ้นมาเหี่ยวนี่ให้คิดไว้เลยว่าอาจสิเป็นเบาหวาน นะคะอาการแรกพอแต่เหี่ยวดูเขาดูเขาเฮาก็สิเริ่มคอแห้งเด้อาการต่อมาก็สิคอแห้งกระหายน้ำนะคะ บัดนี้น้ำตาลที่ได้จากการย่อยเฮากินอาหารไปมันสิย่อยกลายเป็นน้ำตาลเข้ากระแสเลือด บัดนี้ตับอ่อนก็สิหลั่งอินซูลินมาพาน้ำตาลที่ได้จากการย่อยไปให้อวัยวะต่างๆใส่เป็นพลังงานใส่เป็นอาหารแต่ว่าอินซูลินเฮามีบ่เพียงพอหรือร่างกายดื้อก็เฮ็ดให้น้ำตาลแช่ในเลือดน้ำตาลบ่ถึกไปใส่ ร่างกายก็มีแต่บ่ได้รับอาหารเพียงพอก็มีแต่เป็นไดค่ะผอมลง น้ำหนักลดดิบัดนี้อ่อนเพลียดิบัดนี้ บัดนี้ภาวะแทรกซ้อนนี่ล่ะสิ่งที่อยากให้เข้าใจอยากให้ฟังนะคะ คือภาวะแทรกซ้อนสังเกตว่าผู้ป่วยเบาหวานพอจะเป็นไปโดนๆนะคะหรือบ่โดนก็ตามถ้าบ่ได้ดูแลที่ดีพอนะคะ สุดท้ายก็สิมา เสียชีวิตหรือเจ็บป่วยรุนแรงย้อน ภาวะแทรกซ้อนของมันนี่ล่ะ ให้คิดภาพเด้อว่าน้ำตาลบ่ได้เอาไปใส่แล้วมันแช่อยู่ในเส้นเลือดเฮาเส้นเลือดในร่างกายเฮามีทั้งเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดฝอยเนาะค่ะเนาะยกตัวอย่างเส้นเลือดใหญ่น้ำตาลเวลามันแช่อยู่ มันทำลายได้ค่ะมันทำลายหลอดเลือดเส้นเลือดแล้วก็อวัยวะที่เลือดนั่นไปเลี้ยง เพราะว่าเลือดมันมีแต่น้ำตาลเนาะยกตัวอย่างเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดไปสมองจังซี่นะคะ ยิ่งตรงขึ้นไปสมองนี่นะคะเส้นเลือดใหญ่เด้ถ้าเส้นเลือดใหญ่ตรงนี้มีปัญหามันสิแข็งสิตีบสิตันอาจจะเกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาต อยู่ๆอ่อนแรงเคิงซีกอยู่ๆเว้าบ่ได้ นะคะที่เอิ้นว่าโรคสโตรกโรคอัมพฤกษ์อัมพาต บ้านเฮาเป็นหลายตำบลเฮาเป็นหลายประเทศไทยเป็นหลายค่ะเป็นปัญหาเลยมาจากสาเหตุนี่แหละส่วนหนึ่งในเรื่องของเบาหวาน ที่หลอดเลือดฝอยบัดนี้ยกตัวอย่างหลอดเลือดฝอยที่เวลาเป็นโรคเบาหวานแล้วมันไปทำลาย หลอดเลือดฝอยที่ไปเลี้ยง จอประสาทตานี่ค่ะถ้าผู้ใดเป็นเบาหวานแล้วคัดกรองเขาสิได้คัดกรองตรวจจอประสาทตาเนาะสิมีการฉาย เนาะ มันสิเห็นจอเส้นเลือดฝอยอยู่ในตานี่มันสิเยอะแยะเลยเด้อค่ะเพราะมันไปเลี้ยงจังได๋เฮามองเห็นเนาะ บัดนี้ถ้าเป็นเบาหวานแล้วเส้นเลือดเหล่านี้บ่ได้ไปเลี้ยงจอตาดีพอหรือไปบ่ได้ เฮาก็สิมีอาการตามัวเป็นต้อกระจกได้ง่ายเป็นต้อหินได้ง่ายจังซี่นะคะ บัดนี้ถ้าเส้นเลือดฝอยไปเลี้ยงไต ถูกทำร้ายจากเบาหวานก็คือกันเฮาก็สิอาจสิมีอาการไตวายไตเสื่อมเหี่ยวเป็นฟองหน้าบวมแขนขาบวมตัวบวม นะคะหลอดเลือดฝอยไปเลี้ยงเส้นประสาทมือเท้าบ่ดีก็สิมึนชามีอาการมึนชามือเท้า นะคะบัดนี้ถ้าเป็นเบาหวานแล้วรักษาจังได มีผู้เป็นเบาหวานแล้วบ่อยู่นี่ บ่มีเนาะ มีอยู่ ถ้าท่านเป็นแล้วข้อปฏิบัติข้อแรกเราสำคัญที่สุดเป็นหัวใจเลยคือท่านต้องยอมรับแล้วรักษาตามแพทย์ แพทย์บอกว่าต้องกินแพทย์บอกว่าต้องฉีดกินเท่าใดฉีดเท่าใดเอาตามนั้นให้ 100% เลยค่ะข้อนี้ขอ 100% มีหลายคนที่ว่ายอมไปรักษาก็จริงอยู่แต่ว่าพอตาแพทย์สั่งยาสั่งหยังแล้วมาปรับยาเองก็มีเด้ โอ้กูกินคักปานนี้กูก็ไตวายทั้งตัวอีหยังประมาณนี้สินะคะซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะว่าหนูบอกไปแล้วเนาะว่ายิ่งน้ำตาลสูงมันยิ่งทำลายหลอดเลือดต่างๆทำลายอวัยวะต่างๆอันนั้นแห่ง หนักกว่า เพราะว่ายาที่เขาผลิตออกมาให้เฮากินนี่เขาคิดค้นคักแล้วล่ะว่าต้องอาการแทรกซ้อนจากยาอาการ เขาเรียกว่าอาการข้างเคียงของยาหรือผลฤทธิ์ของยาที่สิเป็นทางลบนั่นค่ะมันต้องน้อยที่สุดแล้วเขาจึงผลิตออกมาเด้ เนาะเพราะฉะนั้นอันดับแรกของผู้ป่วยเบาหวานก็คือหมอรักษาใดเอาตามนั้นค่ะถ้าเกิดกินยาไปแล้วมันมีอาการบ่โอเคไปหาหมอก่อนนัดได้ข้อหนึ่งนะคะข้อสองท่านต้องคุมน้ำหนักอย่าให้อ้วน บ่ให้อ้วนค่ะถ้าฮู้ว่าอ้วนก็พยายามปรับลดซึ่งมันเป็นเรื่องยากอยู่แต่ว่าให้ท่านเลือกเอาว่า ท่านสิไปต่อหรือสิถอยกลับไปโอเคกันบ่เนาะค่ะเนาะอันที่สาม อาหารค่ะอาหารหวานท่านต้องงดเลยใส่คำว่างดเลยเด้ ถ้าฮู้ว่าอันนี้หวานคือไม่แตะเลยค่ะบ่กิน นะคะบ่กินผลไม้ที่กินได้ในผู้ป่วยเบาหวานขอสี่อย่าง มีบักสีดา <laughs> บักสีดาบักแอปเปิ้ลแก้วมังกร ชมพู่ นอกนั้นนี่มันสิหวานนะคะหวาน แม้แต่บักแตงโมแม่หวานนี่ค่ะหวาน สี่อย่างนี่แหละที่ท่านก็กินได้ นะคะ บัดนี้ข้าวถ้าเป็นไปได้ให้กินข้าวที่เป็นข้าวกล้องเพราะว่าข้าวกล้องกลัวมันสิย่อยเป็นน้ำตาลมันใช้เวลาโดนแต่ว่าถ้าข้าวขัดสีอย่างอื่นนี่กินไปข้าวเดียวล่ะเฮาซืนพอบ่โลดเพราะว่าน้ำตาลมันหลายค่ะ น้ำตาลหลายเด้ นะคะเราอันสุดท้ายคือท่านต้องออกกำลังกายเป็นประจำทุกมื้อเป็นหน้าที่ คือเฮากินข้าวนี่ล่ะคุณกินข้าวไปคุณก็ต้องออกกำลังกาย ออกส่ำใดออก30นาทีเป็นอย่างน้อย30ถึง40คำว่าออกคือมีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องจนว่าเหงื่อซึม30ถึง40นาทีสุดท้ายยืดเหยียด ถ้าไปขลาดออกไปเลยแห้งๆเลยเราว่ายืดเหยียดท่านสิบ่ออกอีกเลยเพราะว่าท่านสิเจ็บไปหมดเจ็บคิง เขาเข้าเพิ่เสียไปหมดละเพราะนั้นต้องไปศึกษาเรื่องการออกกำลังกายอีกเทื่อนึงบัดนี้ท่านที่บ่อยากเป็นเด้เฮ็ดจังได4ข้อ4ข้อเด้อค่ะ1ท่านต้องคัดกรองอันดับแรกเลย ถ้าท่านบ่อยากเป็นโอ๊ยกูบ่อยากเป็นดอกแต่ว่าบ่มาตรวจเบิ่งนี่บ่มีทางรู้ว่าเจ้าของปกติหรือเสี่ยงหรือป่วยเพราะนั้นท่านต้องมาคัดกรองคือมื้อนี้ล่ะค่ะอันแรกต้องคัดกรองทุกปีนะปีละครั้งอันที่สอง เหมือนกันค่ะอย่าให้อ้วน อย่าให้อ้วนซึ่งอสม.นี่ต้องคำนวณดัชนีมวลกายเนี่ยในแบบคัดกรองน่ะดัชนีมวลกาย ที่ปกติของคนไทยคือบ่เกิน23ค่ะ ซึ่งการคำนวณก็คือต้องเอาส่วนสูงมาคิดใส่น้ำหนัก คำนวณออกมาคำนวณให้เพิ่นเด้อ เป็นไปได้คำนวณแล้วบอกเลยว่าเนี่ยเจ้า25แล้วเอิ้นว่าค่อนข้างอ้วน เจ้า28แล้วสาอ้วนเด้นี่ต้องลดอย่างนี้สินะคะคำนวณ บอกว่าอ้วนบ่อ้วนคือเบิ่งตามค่า BMI เนาะค่ะ1คัดกรอง2บ่ให้อ้วนแม่นบ่3หลีกเลี่ยงหวานค่ะ บ่ใส่คำว่างดคือผู้ป่วยแล้วเด้ หลีกเลี่ยง โอ้ยเขาเอามาให้ถ้วยนึงก็กินแต่2ช้อนจังซี่ไหมคะ เขาสิเลี้ยงน้ำอัดลมสิก็อิ่มแล้วล่ะอิหยังก็คือพอหลีกเลี่ยงได้ก็ต้องหลีกเลี่ยงเด้เฮาฮู้ว่ามันเป็นของหวานเนาะ จ้ะ กล้วยสุกนี่คือเป็นตาแซ่บแท้กันธรรมดาเฮาสิดึก3หน่วย4หน่วยเฮาก็ มันก็เป็นแนวหวานเนาะก็ลดลงมาก็ครึ่งหน่วยหรือหน่วยนึงจังซี่แหมเขาเอิ้นว่าหลีกเลี่ยงเด้ค่ะ ถ้าเฮาบ่มีความรู้เฮาสิสู้ตายเลยเด้ค่ะ กินเป็นหวีจังซี่ก็มีแม่นบ่เนาะค่ะเนาะหลีกเลี่ยงหวานสุดท้ายออกกำลังกายให้ฮู้ว่าเป็นหน้าที่ค่ะออกกำลังกายเนาะค่ะขอ4ข้อ แค่นี้แหละสิ่งที่อยากเว้าจังซี่เด้อค่ะถ้ามื้อนี้ผู้ใดเจาะแล้วเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงคือเท่าใดก่อน
125
100ถึง125เช่นท่านได้108ท่านได้112ท่านได้103จังซี่ถือว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยง ถ้ากลุ่มเสี่ยงนี่มื้อนี้ได้ความรู้ไปแล้ว อยากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลองเบิ่งบ่แล้วอีกเดือนนึงมาเจาะเบิ่งใหม่เบิ่งนะหมอหมด ยายว่ามันต้องลงแท้ๆล่ะเพราะว่ามื้อวานนี่ก่อนสิได้110นั่น ยายกินบักคักเลยจังซี่นะคะเพราะฉะนั้นสิให้โอกาสเด้อถ้ามื้อนี้ไผตรวจแล้วพบว่าเสี่ยงสิให้โอกาสอีกเดือนนึงพ้อกันเนาะมาตรวจซ้ำ บัดนี้ถ้ากลุ่มสงสัยป่วยหนูอาจสินัดบ่เกิน2อาทิตย์นะคะไปตรวจซ้ำอยู่โคกออยู่รพ.สต.ถ้าเข้าข่ายว่าเป็นก็สิส่งโตไปตรวจยืนยัน ยืนยันโดยการเจาะเลือดใหญ่นะคะเด้อเพราะว่าถ้าบ่รักษาบ่ได้แต่เรื่องจากภาวะแทรกซ้อนนั่นแหละ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าท่านเป็นเอิ้นว่าเทียมเนื่องจากว่าเมื่อวานเมื่อก่อนไปกินเค้กวันเกิดหลานจังซี่นะคะร่างกายมันขับออกบ่หมดอันนี้เฮาไปปรับเปลี่ยนจาก2 อาทิตย์จังได๋ก็ลงเด้ แต่ว่าถ้าของจริงนี่มันไปจังได๋ก็บ่ลงเพราะฉะนั้นควรสิได้รับการรักษา เนาะค่ะก็ฝากส่ำนี้เนาะเข้าใจกันเนาะ
นี่วัดความดันเนาะค่ะ
ขึ้นเลยขึ้นแล้วไฟน้ำตาลนั่นหน่อย ไปได้เพิ่นว่าเฮ็ดไว้
บ่หลายดอก
ไปเลยกินเลย
บ่หลายดอกพี่นาเจอกัน
การคัดกรองเบาหวานเนาะเพื่อสุขภาพอนามัยของ ประชาชนนะคะ กะ แต่ละหมู่บ้าน ก็สิ มีการคัดกรองเบาหวานนะป้องกัน แล้วก็ สิได้แก้ไขคนนะคะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพื่อของตัวเองเนาะค่ะ ถ้าเกิดมันเป็นมาแล้วมันก็ยากเนาะค่ะ นี่ค่ะคุณหมอค่ะ กำลัง ตรวจรู้ผลเลยค่ะว่า ผู้ใดเป็นหรือยังบ่เป็นแล้วก็คุณหมอก็ให้คำแนะนำในการป้องกันและดูแลรักษาค่ะ ก็เป็น นโยบายอีกนโยบายหนึ่งนะคะของกระทรวงสาธารณสุขของรัฐบาลเฮาเนี่ยนะคะที่ห่วง สุขภาพของประชาชนนะคะซึ่งในตำบลโคกก่อเองแล้วก็แต่ละหมู่บ้านนะพากัน เฮ็ดนะคะโดย ทางรพ.สต.ของตำบลนะทีมคุณหมอนะคะ ทีมเจ้าหน้าที่ออกมา ให้คำแนะนำมาอำนวยความสะดวก ค่ะมาให้ความรู้ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดี ของประชาชนในหมู่บ้าน